มานับล้านบุกประชิด
องค์ศาสดาชนะได้อย่างไร เปิดตำนานมารวิชัย
เปิดตำนานมารวิชัย บทที่ 1 มารวิชัย พระพุทธเจ้าชนะมารผู้ยกทัพมาประจน ในค่ำคืนหนึ่งที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่แคว้นมคธ พระสัมมณโคดมผู้ปรารถนาจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ากำลังบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก จิตใจของพระองค์สงบนิ่งดุจหินผา
แต่การบรรลุธรรมไม่ใช่เรื่องง่ายดายทันใดนั้นความสงบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงกึกก้องที่สั่นสะเทือนปฐพีพญามารวสวัตตีผู้ซึ่งไม่ปรารถนาให้ใครจะหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ยกทัพมหาศาลมาแล้วกองทัพของมันประกอบไปด้วยพลโยธานับล้านสวมเกราะเหล็กแหลมคมอาวุธครบมือบ้างขี่ช้างบ้างขี่ม้าบ้างก็เดินเท้าแต่ละคนมีใบหน้าเหี้ยมเกรียมดวงตาแดงก่ำราวกับเพลิง
พญามารขี่ช้างทรงชื่อคิริเมฆที่ตัวใหญ่โตมโหฬารมันส่งเสียงคำรามกึกก้องต้องไปทั่วผืนฟ้าหมายจะข่มขู่ให้พระองค์หวาดกลัวมันแผงฤทธิ์นานาประการทั้งสร้างลมพายุพัดกระหน่ำยิงธนูดอกแล้วดอกเล่าหมายจะปลิดชีพพระองค์แม้พญามารจะบันดาลพายุใหญ่อันรุนแรงฝนที่ร้อนดุจไฟนรกหรือหาฝนที่กลายเป็นเครื่องประหารต่างๆก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆพระองค์ได้สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นทิพยมาลาหรือดอกไม้บูชาพระองค์
เมื่อฤทธิเดชไม่อาจทำลายได้พญามารจึงท้าทายพระโพธิสัตว์ให้ลุกจากบัลลังก์โดยอ้างว่าบัลลังก์นั้นเป็นของตนพระโพธิสัตว์ทรงยืนยันว่าบัลลังก์นี้เกิดขึ้นด้วยบุญบารมีของพระองค์พญามารเลยถามว่าท่านมีใครเป็นพยานในการบำเพ็ญบารมีณวินาทีนั้นเองพระพุทธองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์เบื้องขวาชี้ลงอย่างพื้นปฐพีทรงอ้างเอาพระธรณีเพื่อเป็นพยานในการบำเพ็ญทานบารมีที่สะสมมานับภพนับชาติ
เสียงกึกก้องดังขึ้นจากผืนดิน พระธรณีปรากฏกายขึ้น บีบมวยผมจนน้ำทะลักออกมาดุจมหาสมุทรพัดพากองทัพพญามารให้กระจัดกระจายหายไปในพริบตา
นี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครั้งแรกของพระพุทธองค์ไม่ใช่ชัยชนะด้วยกำลังอาวุธแต่เป็นชัยชนะด้วยทานบารมีและความตั้งมั่นในพระธรรมซึ่งสามารถเอาชนะแม้แต่พญามารผู้ยิ่งใหญ่พุทธานุภาพอันบริสุทธิ์จึงเป็นที่พึ่งให้สรรพสัตว์ทั้งปวงได้อย่างแท้จริง
ทุกคนครับบทสวดนี้สอนเราว่าแม้ในสถานการณ์ที่ลำบากที่สุดเมื่อเราเผชิญหน้ากับความกลัวหรือกิเลสต่างๆเราก็สามารถเอาชนะได้ด้วยความดีและคุณธรรมที่สั่งสมมาในชีวิตเหมือนกับพระพุทธองค์ที่ทรงเอาชนะพญามารด้วยทานบารมีนั่นเองครับ
ในตอนหน้าเราไปดูกันว่าพระพุทธองค์ชนะยักษ์ผู้ดื้อรั้นได้อย่างไรติดตามชมนะครับ
ขอเจริญพ
ขอเจริญพร
ร